มา พอคลอดบุตรแล้วก็มา ลงสนาน ที่สระนี้
เดินไปทางนู้นกันหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเลย เอาก็ไปโน่นไปโน่นไปห่มผ้าเลย ไปห่มผ้าที่เสา โน่นละโน่นละตู้นั่นน่ะตู้นั่นข้างเสา ก็มีพลัง เป็นมายาเทวีวิหารแต่มี พระชาวทิเบต มา ไปโน่น ที่ เป็นการ รวมบัลลังก์ ของชาวพุทธ ที่โน่นไปโน่นละไปโน่นนะ
ไปทางไหน
โน่นโน่นออกไปนี่ออกไปนี่ ไป ไป ไปเลยไปเลย สาธยานอันนี้ พระเยอะ นักเรียน ใช่ ใช่ใช่ เป็นไร เบียร์ก็เห็นเสาเหมือนเดิม นี่เป็นอักษรพรหมีนะครับนี่ที่เห็นเนี่ย อักษรพรหมี เป็นเสาอโศก